สวัสดีค่ะนัทนัฐธารี พันธุ์เพ็ญโสภณนะคะ เป็น generation ที่ สาม ของโคคา หลายๆ คนอาจจะรู้จักในนามของโคคาสุกี้ค่ะ ธุรกิจครอบครัวสิ่งที่คนได้ยินมากอาจจะเป็นก็เคยทำมาอย่างนี้ อย่างนี้มันดีอยู่แล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ณวันนี้เลยว่าอะไรที่ work อะไรที่ work สมัยก่อนอาจจะไม่ได้แปลว่า work สมัยนี้ ความท้าทายของการทำธุรกิจอะค่ะก็คือเราต้องแข่งกับเวลานะคะ แทนที่จะคิดว่าเออเรา experience เราจะทำให้ลูกค้า มากขึ้นได้ยังไง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันแข่งกับเวลาหมดเลยนะคะ หลังจากโควิดเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการทำ business ของเรานะคะ จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ dine in เนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ delivery เลยข้ามคืนเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี้ยเราต้องเรียนรู้ เหมือน on the job training อะค่ะ ไปด้วยกันกับทีมทุกๆ สาขาพร้อมๆกัน นั้นความขรุขระหรือว่าความท้าทายเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากช่วงแรกนะคะ พอมีโควิดเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอน consumer behavior shift อะค่ะ มาในรูปแบบหลักๆเลยก็คือหนึ่งนะคะ ทุกคนกลัวนะคะ ฉะนั้นเวลาทุกคนกลัวเนี่ยสิ่งที่เขา demand จากเราก็คือ ความปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยของวัตถุดิบ พนักงานเราที่ทำอาหารเนี่ยปลอดภัยไหม แล้วก็อุปกรณ์เราต่างๆนะคะ ความสะอาด เราจะทำยังไงให้ลูกค้าของเรามั่นใจว่าอาหารของเราสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สามก็คือ เขาต้องมีความเชื่อใจแบรนด์เรานะคะ อย่างต่อไป consumer behavior shift ก็คือ คนเริ่มประหยัดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คนจะมองหาโปรโมชั่นต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยราคากลายเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเลือกเราหรือไม่เลือกนะคะ ทีเนี้ยแล้วเราจะ เอาตัวเองให้โดดเด่น กว่าร้านอื่นได้ยังไง โบนัสที่เราต้องให้กับลูกค้าก็คือความสะดวกสบาย เราทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าสะดวกสบายมากที่สุดนะคะ อย่างที่สองก็คือบริการที่ดีนะคะ อย่างที่สามก็คือ personalization นะคะ โคคาพร้อมที่จะทำทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ above and beyond ทุกอย่าง คืออันนี้เป็นกฎตั้งแต่วันแรกที่เรามีการ ปิดร้านในช่วงมีนานะคะ ว่าถ้าลูกค้า request อะไรทำให้หมดเลยนะคะ พอเริ่มรู้ข่าวเรื่องโควิดเนี่ยโคคา action plan มีอะไรบ้างนะคะ เรามีการ set up internal mindset นะคะนั่นเรียกประชุมทุกระดับเลยค่ะ เพื่อที่จะ communicate สถานการณ์ วาดภาพให้ทุกคนเห็นว่าเรากำลังจะเผชิญกับอะไรนะคะ ความหวาดกลัวมากที่สุดเลยคือ หนึ่ง ความปลอดภัยละนะคะ ความปลอดภัยของหมายถึงพนักงานนะคะ ความปลอดภัยของตัวเอง แล้วก็เรื่อง job security นะคะ แต่ว่าเราก็ต้อง เอ่อ ย้ำกับพนักงานทุกคนนะคะว่าอันนี้แหละคือ roller coaster ride นะ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราจะพาคุณไปให้ปลอดภัยในที่สุดนะคะ สถานการณ์มันตึงเครียดมากเนี่ยค่ะเราต้องมีความเห็นอกเห็นใจนะคะ และใจเย็นกับสถานการณ์ ถึงแม้ว่าทุกๆวันเนี่ยเราปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเราประชุมเป็น สิบ ครั้งเลย แต่ว่าในที่สุดแล้วอะเราก็ต้องใจเย็นค่ะ แล้วก็เราต้อง encourage ให้พนักงานกล้าตัดสินใจในทุกระดับเลย คือทุกคนเป็นนักรบหมด ฉะนั้นเนี่ยอยากทำอะไรอยากตัดสินใจอะไร เราต้องทำเมื่อตอนนั้นเลยนะคะสองปีที่ผ่านมานะคะเป็น สอง ปีที่ค่อนข้างยากสำหรับร้านอาหารและหลาย ๆ ธุรกิจมากนะคะ แต่สิ่งที่ เราโคคาได้เรียนรู้เนี่ยคือ หนึ่งนะคิดว่าเราต้อง live breathe your core values นะคะต้องต้องห้ามลืม core values ทำไมเราถึงทำธุรกิจนี้วันนี้ แล้วก็ต้อง communicate ลงไปนะคะให้ทุกคนรับทราบ แล้วก็ communicate ผ่านทุกคำที่ลูกค้าได้ทานด้วยนะคะ อย่างที่สองคือเราต้องอดทนแล้วก็ทำมันอย่างตั้งใจนะคะภายใต้ความเครียด อย่างนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้นะคะ อย่างที่สามก็คือ ต้องทำให้เกิด ความสำเร็จเล็กๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทีมนะคะ น้ำบอกกับทีมเลยว่าทุก decision เนี่ยทุกคนที่ช่วยกันคิดเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยจะ work หรอกแต่ไม่เป็นไรเราลองแล้วเราก็ค่อยๆ develop มันไปนะคะอย่างต่อไปก็คือเราต้องกล้า disrupt แบรนด์ตัวเองนะคะเราต้องกล้าเปลี่ยนถ้าทำผิดก็ต้องลุกใหม่แล้วทำต่อไป จนกว่าจะเห็นผลสำเร็จเล็กๆ การที่เราได้รับธุรกิจต่อจาก gen ก่อนเนี่ยเหมือนเราเอา baby ของเขามา แต่อย่าลืมว่าเราต้องสื่อสารให้ท่านเข้าใจอยู่สม่ำเสมอว่าเราทำอะไรอยู่ เพราะว่าเราจะสร้างความมั่นใจให้เขารู้ว่าเราสามารถทำธุรกิจอันนี้ไปได้นะคะอันนี้นะคิดว่าสำคัญมาก เพราะว่าแน่นอนความคิดของแต่ละ generation อ่ะมันแตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นเราต้อง reassure generation ก่อนค่ะ ทุกๆ crisis มันต้องมี speed กับ accuracy แต่ว่านะคิดว่าในในในวันนี้ค่ะ speed สำคัญกว่า accuracy ถ้าเรามัวแต่ทำให้ทุกอย่างเป๊ะทุกอย่างถูกต้องเนี่ยเราอาจจะพลาดโอกาสไปได้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องซื่อสัตย์ มากนะคะ เราต้องซื่อสัตย์กับธุรกิจของเรา เราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า เราต้องซื่อสัตย์กับ supplier กับ partner ของเราทั้งหมด เพราะว่าอันนี้จะทำให้ธุรกิจของเรายั่งยืนนะคะ ในวันที่โควิดหายไป ทุกคนจะกลับมามองแล้วจะกลับมา evaluate business ทุกๆ business ว่าคุณอยู่รอดมาได้ยังไง หรือคุณไม่รอดเพราะอะไรนะคะ อันนี้นะคิดว่ามันจะเป็นการสร้าง branding นะคะในระยะยาวให้กับทุกๆคนค่ะ